เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพล สู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน คนสร้างงาน สองมือเราจะก่อ หัวใจเราจะเกี่ยว ประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน
วันนี้เรามาเยี่ยมสวนพี่เอนะครับ แฟนคลับใน Facebook แล้วก็ YouTube มาเป็นพยาบาลแต่มาขุดโคกหนองนา ที่อำเภอกันทรม จังหวัดศรีสะเกษครับ พี่เอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหในเป็นโอกาสมาเยี่ยมชื่อสวนคำแก้วนี่ชื่อสวนเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
คำนี้เป็นชื่อแม่ แม่ชื่อคำผ่อง ส่วนแก้วนี่เป็นฉายาของพ่อที่เพื่อนเขาเรียก
ครับ
ก็เลยตั้งชื่อพ่อกับแม่
ครับ
เป็นส่วนคำแก้ว
แล้วป้ายข้างล่างอะไร
อันนี้เหมือนกันไหม
อ๋อเหมือนเป๊ะเลยฮะอันนี้เจตนายังไงครับผม
เจตนาก็คือจริงๆก็คือมีสหายสายเขียวก็เริ่มจากนี้แหละไปงานคนบ้าปลูกต้นไม้เมื่อเดือนไหนนะจำไม่ได้ละเมื่อที่ผ่านมาที่บ้านตามาใช่เขาก็
มิถุนา ครับ อ๋อ
เขาพอดีพ่อบ้านเนี่ยเขาจะทำป้ายเราก็เลยเฮ้ยเอาป้ายนี้ไปด้วยดิ
ครับ
แล้วเราชอบมากเลยอย่างเสื้อเนี่ยเราก็ชอบค่ะ
เอาเคยใส่ไปตลาดไหมครับ
เอ้าเคยใส่สิเวลาไปตลาดมาสวนใส่ค่ะใส่แล้วมันมีพลัง
แล้วเขา เลอมีพลังยังไงฮะ
<laughs> มันทำให้แบบว่าเฮ้ยมีความฮึกเหิมไหมเหมือนเฮ้ยเหมือนเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ
ใครช่างออกแบบเนี่ย
อ๋อครับแต่ทีมงานหลายๆคนนะฮะช่วยออกแบบ
ค่ะ
อันนี้เราที่มาที่ไปไหนครับพี่เอเป็นพยาบาลแล้วสนใจมาทำเกษตรพอเพียงมันเริ่มยังไงครับผม
อ๋อมันเริ่มจาก เราทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะก็จะมี เห็นคนไข้เห็นหมอเห็นพยาบาลเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ที่โน่น
ครับ
มันไม่ใช่เรื่องสนุกเลยคนไข้เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วเราก็ดูว่าเฮ้ยส่วนมากป่วยเป็นอะไรทำไมถึงเยอะขึ้น
อืม
แล้วหมอก็ทำงานหนักพยาบาลทำงานหนัก
ครับ
บางทีทะเลาะกันด้วย ถ้าแบบการบริการช้าหรืออะไรเงี้ย
อ่า
ก็เลยเราก็ดูเฮ้ยทำไมถึงป่วย
ครับ
ส่วนมากบอกได้เลยค่ะมันเกิดจากอาหารการกิน
อืม
เป็นโรคที่เราป้องกันได้อะ
ครับ
เราก็เลยถามตัวเราว่าเฮ้ยเรามีอาหารที่ปลอดภัยคือจะอยากจะเริ่มที่ตัวเราก่อนเพราะเราคงเปลี่ยนโลก
อืม
ด้วยตัวเราทั้งหมดไม่ได้
ครับ
ในตอนแรกใช่ไหมคะเราก็เลยเริ่มมาที่ตัวเราก็เลยเป็นที่มาของการมาสร้างแปลง
อืม ครับ
ที่นี่แต่จริงๆบ้านอยู่
อ๋อ
ทำงานที่ในเมืองบ้านจะอยู่ชานเมือง
อ๋อ
ที่บ้านในเมืองเนี้ยเล่านิดหนึ่งก็คือเราก็จะปลูกผัก
ครับ
บริเวณบ้านซึ่งมีแค่ประมาณ3งานกว่าๆเอง
อืม
แต่เราสามารถที่จะ เก็บผักแล้วหิ้วไปที่ทำงานแล้วก็แบ่งปันเพื่อนฝูงกินได้
ครับ อืม
อ่าฮะแต่สุขภาพเราดีด้วยนะดีขึ้น
ครับ แล้วเริ่มต้นปีไหนครับพี่
โอ้ เริ่มจากจุดประกายไปงานถึงสื่อถึงคนเลยที่เปียกจัดอ่ะปี 60ปลายปีจำได้ป่ะธันวาคม
อ๋อ ครับ อ่าฮะ ครับ
จากนั้นก็ไม่ถึงครึ่งปีอ่ะประมาณ5เดือนมันเริ่มขุดแปลงนี้เลยค่ะ
อืม ไฟแรงมาก
ไฟแรงมากเลยแต่ก่อนมาหาข้อมูลอยู่5เดือนไง
อ่าฮะ
ก็ตามคลิปของเปียกนี่แหละทุกคลิปเลยถึงสื่อถึงคนตอนนั้นเรามันมีอย่างนี้ด้วยทั้งที่ก่อนเราปล่อยให้ที่นาว่างเปล่า
อ๋อ ครับ
ค่ะเราก็ว่าเฮ้ยเราทำได้ลงมือเลยค่ะ
อืม อืม แล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยที่ก่อนจะมาทำเกษตรนี่ชีวิตยามว่างทำอะไรฮะ
<laughs> รู้สึกถ้ามองกลับไปแล้วมันไร้สาระมากเลยจริงๆมันก็เหมือนคนทำงานทั่วไปอะถ้ามีวันหยุดเราก็ไปช้อปปิ้งบ้างดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ก็ โหเราเสียดายเวลาอยู่นะ
ครับ
แต่ว่าก็ดีละที่ได้เริ่มเนาะ จ้ะ
อืม ก็ใช้ชีวิตอย่างนั้นมาหลายปีใช่ไหมฮะที่
อ๋อ
ดูหนังฟังเพลงแล้วก็ซื้อผักทั่วไปกินอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่
อ๋อ
อืม จริงๆเราก็เป็นคนรักสุขภาพแต่เดิมแล้วแหละออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยแต่เราคิดว่าเฮ้ยเราก็ไม่มั่นใจอยู่ดีอ่ะมันต้องสร้างด้วยมือเราเราก็อยากเป็นผู้สร้างผู้ผลิตอาหาร
ครับ อืม ครับ อืม
เนาะ
เอาตอนไม่คิดเหรือว่ามาทำ อาชีพเกษตรกรมันต่ำต้อยนะในค่านิยมของคนไทยอ่ะ
หุยเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปแล้วมั้งเปียก เห็นเดี๋ยวนี้แบบ คนที่มาทำเกษตรนี่ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะ
อ่า
จริง เมื่อก่อนอาจจะใช่มั้งแต่เดี๋ยวนี้ด้วยเทคโนโลยีด้วยความรู้ที่เราพัฒนาขึ้นเนาะ
ครับ อืม
สื่อต่างๆเยอะแยะเลย
ครับ
แล้วคนทำเกษตรไม่ใช่คนธรรมดาค่ะ
อืม
ยืนยัน
นั้นตั้งแต่ปี60ปลายปีชีวิตก็เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเลยค่ะพอเสาร์อาทิตย์เนี่ยถ้าวันไหนว่างเนี่ยต้องมาที่สวน
อ๋อ
หรือไม่ก็อยู่ทำสวนที่บ้าน
ครับ
แล้วมันก็เหมือนเป็นมนตราที่ทำให้เราอยู่ตรงนั้นมันอาจจะเป็นสิ่งที่เราชอบด้วยไหม
ครับ
แล้วคนที่บ้านก็ชอบเหมือนกัน
อ๋อ
มันก็เลยไปแบบ ไม่ต้องลังเลเลยไม่มีอะไรที่ต้องสงสัยก็ทำแล้วมันก็แฮปปี้มันมีความสุขดีใช่
ครับ อืม แล้วเพื่อนรอบข้างล่ะฮะเพื่อนที่ทำงานญาติพี่น้องเห็นเราเปลี่ยนไปเขาว่าไงฮะ
โอ้ ในครอบครัวเนี่ยทุกคนน่ะเห็นดีด้วยอยู่แล้วเพราะว่าอย่างแม่เสียไปแล้วเนี่ยจริงๆแม่เป็นเกษตรกรที่ขยันมาก
ครับ ครับ
ค่ะเสียไปเมื่อตั้งแต่ ปี50น่ะ
อืม
ก็เหลือพ่อพ่อแกก็เริ่มอายุเยอะนะแกก็บอกจะทำอะไรก็ทำไปเลยพ่อก็ยินดี
ครับ อืม
สนับสนุนค่ะส่วนมีน้องสาวคนหนึ่งค่ะเป็นพยาบาลตอนนี้ไปอยู่ที่โรงพยาบาลต่างอำเภอที่บึงบูรตรงนั้นเขาก็มีที่มีทางของเขา
อ๋อ
ก็เลยแบบทุกคนเห็นด้วยในครอบครัวส่วนที่ทำงานเนี่ยเขาก็เห็นเรา หิ้วตะกร้าผักไปที่โรงพยาบาลทุกวันทุกวันแล้วก็เขาก็ชื่นชมนะคะแต่บางอาจจะมีข้อจำกัดของบางคนว่าเฮ้ยยังทำไม่ได้ยังอยากทำอยู่นะแต่ยังไม่ได้เริ่มแต่ก็คงจะดีขึ้นค่ะ
ครับ อืม อืม
ถ้าทุกคนแบบว่าสนใจสุขภาพตัวเองเนาะ
ครับ
ค่ะ
แล้วมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมสุขภาพพี่เป็นไงบ้าง
โอ้ดีขึ้นเยอะนะเมื่อก่อนก็จะมีปวดหัวมั่งทำงานมันก็เครียดเนาะบางที
อ่า ครับ
ก็จะมีไมเกรนมาบ้างเป็นครั้งๆหรือไม่ก็สุขภาพโดยรวม พอมาทำนี้นะเปียกรู้สึกว่ามีองค์มีเอวขึ้นอ่ะ
เหรอ
จริงๆอันนี้เรื่องจริง confirm มันก็ไม่ได้อ้วนนะเพียงแต่ว่ามันเหมือนมีไขมันส่วนเกินที่บางที่ที่เราผู้หญิงไม่อยากให้มีอ่ะ
เมื่อก่อนนั้นมันเป็นไง อ่า ครับ อ๋อ
แต่พอมาทำเฮ้ยเรายกกระถางลุกขึ้นลุกลง
ครับ
ตัดหญ้าบ้างอะไรบ้างเงี้ยเฮ้ยมันดีเว้ยมันก็เลยแบบว่า
อืม
เป็นสิ่งที่อยากจะชวนใครก็ตามที่ทำได้แล้วอย่างเงี้ยไม่ต้องเสียเวลาไปออกกำลังกาย
ครับ แล้วดู ขอดูมือหน่อยเลยฮะ มือเริ่มเป็นเกษตรกรแล้วใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ
โอ้
<laughs> ก็ยังดีอยู่นะจริงๆเราก็มีวิธี
เขาห่วงมากเลยนะส่วนใหญ่ผู้หญิงเนี่ยกลัวมือด้านมือดำมือยิ่งเป็นพยาบาลด้วย
อ้าวเหรอคะ ก็ ยังได้ยังได้ยังได้
พี่ไม่ห่วงเลยเหรอ
ไม่นะเพราะเรามี จริงๆมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นรายละเอียดนะเปียก
อ่าฮะ
มีสมุนไพรบางตัวที่ เราเอาไปหมักแล้วใช้มืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันมีวิธีมีวิธีแก้อยู่
เขามีวิธีแก้ แต่เมื่อเลือกเส้นทางแล้วมันต้องเป็นอย่างนี้แหละ
อืม
อืม
มันก็จริงๆเราไม่ได้ห่วงสวยแล้วตอนเนี้ยเมื่อก่อนนี้ไม่ได้เลยนะ
ครับ ก็นั่นน่ะสิ
หน้าตา เมื่อก่อนเนี่ยโหเครื่องสำอางราคาแพงๆแป้งเปิ้งเนี่ยต้องเลือกคัดสรร
อ่า
แต่สุดท้ายเฮ้ยมันก็ ทำงานเพื่อซื้อสิ่งเหล่านั้นน่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็ซื้อแล้วก็ หมดไปอ่ะ
ครับ
มันก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นคุณค่าขึ้นนอกจากความที่ว่าเฮ้ยสวยเว้ย
อืม
เฮ้ยทำไมผิวดีจังอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตอนนี้เราก็เลยว่าเฮ้ยแบบนี้เรากลับรู้สึกมั่นใจมากขึ้นว่าเฮ้ยชีวิตเรามันมีความยั่งยืน
อ๋อ
มัน
แต่ยังแต่งหน้าอยู่ไหม
ก็บ้างไปทำงานก็ต้องบ้าง
มีบ้าง
<laughs> ใช่แต่งานแต่งอยู่แต่ว่ามัน
แต่ลด
แต่งหน้าไปทำงานอ่ะแต่งแต่เราก็ไม่ได้อะไรมากที่ต้องจัดจ้านนะ
ครับ อ๋อ
ก็แต่งธรรมดา
ครับ
พอให้ดูได้
แล้วเพื่อนเขารู้ไหมเนี่ยมีป่ายางนามีต้นยางนาอยู่ที่เนี่ย
มีอยู่นะเพราะว่าก็ อัพเฟซอยู่เรื่อยๆที่เหตุผลที่อัพเฟซอยู่เรื่อยๆก็เพราะว่าอยากให้
อ๋อ
อาจจะมีบางคนที่หันมามองแล้วเห็นว่าเออมันเป็นสิ่งที่ดี
ครับ
เนาะ
อืม
เพราะจริงๆก็คือที่คิดตอนนี้มันเป็นทางรอดทางเดียวเท่านั้น
อืม
เปียกรู้ไหมเวลาหน้าร้อนอ่ะเนี่ยวันนี้ก็ร้อนนะจริงๆมันเป็นหน้าหนาวอ่ะ
ใช่ ใช่
แต่ว่าแดดมันจัดมากแล้วมันร้อนขึ้นทุกปีทุกปีแต่หน้าเมษาเนี่ยไปทางไหนจะมีคน
ครับ อืม
บ่นว่าร้อนร้อนร้อน
อืม
เราก็เลยคิดเฮ้ย เราก็ว่ามันร้อนนะแล้วร้อนแล้วยังไงอ่ะ
ครับ
ถ้าเราบ่นแล้วเราไม่ทำอะไรสักอย่างอ่ะ
อืม
มันก็คงจะบ่นไปเรื่อยๆไม่รู้ว่ากี่ปีมันถึงจะหายร้อนใช่ไหม
ครับ อืมอืมอืม
แต่เงี้ยอย่างน้อยเราเฮ้ยเดี๋ยวเราหลบร้อนมาที่ ในที่ของเราเองใช่ไหม
ครับ ก็ต้องลงมือทำเนาะ
ก็ต้องลงมือใช่ใช่คำนี้ก็คือ ที่ตอนแรกที่เปียกแบบฟังเปียกนะทอทอทอทำทันทีลงมือทำคือคำตอบ
อืม
เฮ้ยเราก็เป็นคนชอบจินตนาการเยอะไม่ทำก็ไม่ได้สักทีใช่ค่ะ
อืม ครับ ก็เลยลงมือทำที่นี่ตรงนี้แปลงกี่ไร่นะฮะ
ลงมือทำเลย ตรงนี้จริงๆที่ทั้งหมดมันตามใบนะเป็นสปกประมาณ6ไร่อะค่ะแต่ก็มีตัดถนนให้ญาติเข้าไปด้วยเนาะแบ่งถนนให้ใช้ก็เหลือน่าจะ5ไร่ได้นะ
อ๋อ เป็นมรดก
เป็นมรดกค่ะ
ก็สืบทอดจากคุณแม่มา
ใช่ค่ะคุณยายคุณแม่
และเห็นว่าขุดอะไรเนี่ยตรงนี้เป็นคลองไส้ไก่รอบนาใช่ไหม
<laughs> อันนี้ขุดแบบ โดยที่แบบใช้ฝีมือตัวเองเลยนะในการออกแบบ
อ๋อตอนนั้นไฟแรง
ค่ะ ไฟแรงแล้วก็คิดว่าเฮ้ยทำได้แน่ๆเลยแต่ว่ามันก็มีบางจุดที่อาจจะต้องเป็นประสบการณ์ให้ไปแก้ไขอยู่
อืม ครับ
เราก็ขุดคลองเพื่อให้มีน้ำเพราะว่าเขาบอกว่าน้ำฝนทุกเม็ด
อ๋อ อ่าฮะ
ให้เก็บลงแปลงให้หมด
อ่า
จริงๆก็เก็บได้หมดจริงๆด้วยนะ
ครับ อันนี้ก็อีกด้านหนึ่งก็เป็นนาเหมือน่กันแล้วทำไมถ้าไม่ทำนา
ใช เอาก็เราปลูกป่าจริงๆไม่ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นนาหมดเลยเป็นที่นาหมดเลย
ปลูกป่าไปแล้วเหรอ อ๋อ
แต่ทำนาเนี่ยจากประสบการณ์ปีที่แล้วซึ่งเราทำนามารอบหนึ่งแล้วเนี่ย
ครับ
มันค่าใช้จ่ายมันสูงมากแล้วเราจัดการเองไม่ได้
อืม
เลย
ครับ
มันมีขั้นตอนหลายอย่างมากในการทำนาเพราะงั้น
อืม
หนึ่งสิ่งที่พี่ได้นะจะทำนาให้น้อยที่สุด
อ๋อ
<laughs> ลดให้น้อยที่สุดเลยเพราะว่า ไม่ไหวอย่างที่สองเราไม่ค่อยได้มาที่นี่บ่อยนักนะ
ครับ อือฮึ
ปกติพี่มาน่ะแค่วันเสาร์
อืม
แต่ไม่ได้ทุกเสาร์ด้วยนะเปียก ก็คือแบบบางทีเดือนนึงไม่ได้มาเลยก็มีเพราะงั้นเราก็เลย
อือฮึ
ตั้งโจทย์แบบนี้เราก็เลยบอกว่าเฮ้ยอะไรที่เราไม่ต้องดูแลมันเยอะ
ครับ
ก็ป่าคือคำตอบแล้วเป็นสิ่งที่เราต้องการที่จะ
อ๋อ
แก้ปัญหาเรื่องร้อน
อ่า
ที่เราร้อนใช่ไหม
ใช่
ก็เลยเป็นป่าเยอะ
แล้วคนเมื่อก่อนเขาเห็นเขาทักพี่เอว่า เราถางป่าให้มันเป็นนา
จริง
พวกเจ้านี่จะมาปลูกป่าคืน
ๆบ้าไปแล้ว
เออ
บ้าไปแล้วเขามีคนบอกว่าบ้าไปแล้วเพราะว่าเมื่อก่อนแถวนี้เป็นป่าค่ะ
อ๋อ
เป็นป่าแล้วก็ทำจนทำนา
แล้วเขาก็มาบุกล้างถางพงเพื่อให้เป็นนา
ใช่ แต่บอกว่าแปลงนี้นะคะเป็นแปลงที่เป็นนาโคกอ่ะ
อ๋อ
แล้วดินไม่ค่อยอุ้มน้ำ
ครับ
เป็นดินแบบทรายเป็นดินออกบนทราย
อืม
คือหน้าแล้งถ้าหน้าไหนน้ำไม่มีนี่แล้งไปเลย
ครับ
ปีที่แล้วข้าวไม่ได้กินเลยแถวเนี้ย แต่ถ้าปีไหนน้ำท่วมเหมือนปีเนี้ยปีนี้น้ำท่วมใช่ไหมน้ำได้อย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ อ๋อ
แต่ส่วนมากจะแล้งมากกว่า
แต่ทีนี้เราก็เลยทำแหล่งน้ำของเราด้วย
ทำแหล่งน้ำเพื่อที่จะพิสูจน์ด้วยค่ะว่า เฮ้ย เขาบอกว่าถ้ามีแหล่งน้ำเก็บน้ำลงใต้ดินพื้นที่มันจะชุ่มชื่นเราก็เลยต้องพิสูจน์ค่ะ
ครับ อืม
ปีนี้เริ่มจะเห็นนิดนิดนึง
ครับ
ยังไม่ได้ตอบโจทย์ทั้งหมดแต่คิดว่ามันน่าจะดีขึ้นตามแนวโน้มเพราะปีที่แล้วมันรู้สึกแล้งแห้งกว่านี้อ่ะ
อืม ครับ
พอมีต้นไม้มันอาจจะชุ่มชื่นขึ้นจ้ะ
ก็ผ่านมาเกือบ2 ปีแล้วเนาะถ้านับจาก60
60เราเริ่มลงมือแค่61กลางปีนะปีนี้ 62มันก็ปีกว่าๆเอง
อ๋อ ปีหนึ่ง เอาต้นไม้ที่เห็นนี่ปีหนึ่งกว่าๆใช่ไหม่
ใช ใช่ใช่
อ๋อ
อันนี้ปีหนึ่งฝั่งนี้ก็ปลูกเท่ากันนะเพียงแต่ว่าฝั่งนี้มันไม่ค่อยโตนี่คิดว่าตอนนั้นเราปลูกตะไคร้
ครับ อืม ครับ
ทั้งหมดเลยปลูกตะไคร้เนี่ยมา ทีนี้ตะไคร้ยางนาอยู่ใกล้ตะไคร้ดูมันไม่ค่อยโต
อ๋อ
เนี่ยมาเอาตะไคร้ออกแล้วนะเนี่ยแล้วมันเริ่มโผล่ขึ้นมาแบบ
อ๋อ
เห็นได้ชัดเลย
ครับ
เราก็เลยว่าเฮ้ยแฝกแต่มันอยู่ใกล้แฝกแล้วมันโตดีต้นแฝกอะ
และทางเข้านี่ก็เพิ่งทำใหม่ทั้งหมด
ทำใหม่ทั้งหมดเลยค่ะเมื่อก่อนก็เป็นที่นานี่แหละ
อ๋อไม่มีทางเข้าบ้านหรอก
ไม่มี ค่ะ
อ๋ออันนี้ เล็กเล็กไปไหมหรือว่ากว้างพอดีแล้ว
อ๋อถ้า ก็ขอบคุณแม่ที่ทิ้งไว้เท่านี้แบบว่า <laughs> ประมาณ
ไม่หมายถึงถนนเนี่ย
อ๋อถนนเหรอ
พอยัง
อืม คิดว่ามันก็เล็กอยู่นะแต่ว่าในพื้นที่ประมาณเราเนี่ยพี่ก็ว่าก็โอเคอ่ะ
อ่า ครับ
ก็โอเคจ้ะ
อืม อันนี้ก็เอาต้นยางนามาปลูกไว้
กะเป็นอุโมงค์ต้นไม้เหมือนของแปลงเปียกอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
<laughs> ที่ปทุมธานีอ่ะสวยมากเลย
อันนี้ก็ดูติดตามเฟซกันมาตลอดเลยใช่เนี่ยเห็นหมด
ตลอดตลอด
แล้วแฟนที่พี่กี้เป็นครูเป็น
ใช่ใช่
แฟนพี่ก็เอาด้วย
โหจริงๆขานั้นน่ะเป็นแรงงานหลัก <laughs> พี่ก็แบบว่า
อ๋อ
เป็นตัวกระตุ้นเขากระตุ้นเขา
แสดงในครอบครัวนี่ไปด้วยกันหมดเลย
ไปด้วยกันค่ะไปด้วยกัน
เป็นครอบครัวคนบ้าปลูกต้นไม้
ใช่ใช่ ตอนแรกนะพี่กี้เขายังไม่เก็ตด้วยหรอก
อ๋อ
แต่เราอ่ะเข้าไปก่อนตอนถึงสื่อถึงคนที่จัดที่วังน้ำเขียวปี60เห็นไหมพี่ไปกับพ่อ
อ่าอ่าอ่า
เพราะว่าชวนเขาแล้วเขาไม่ไปแต่เขาไม่ได้ห้าม
อ่า อ๋อ
เราก็เลยไปกับพ่อ
ครับ
จ้ะนั่นแหละแล้วหลังจากนั้นเราก็มาค่อยๆค่อยๆแซะเขาแต่จริงๆแล้วเขาชอบแบบนี้อยู่แล้ว
อืม ครับ
เพียงแต่เขายังไม่เปิดตอนนั้นน่ะพอมาเนี้ยจริงๆบางทีพาเราชวนเราทำเลยโน่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนี้อยากมานะ
อืม แล้ว มีไฟทั้งครอบครัว
ใช่ใช่มันก็เลย
ก็ดีเนาะคือถ้าครอบครัวเห็นพ้องต้องกันทั้งหมดเนาะ
ใช่ค่ะ
มันก็เป็นเรี่ยวเป็นแรงกำลัง
โอ้สำคัญค่ะ
อืม
เพราะเราทำคนเดียวอาจจะไม่ได้เท่านี้หรอก
ครับ
อืม
และเออนาทั้งหมดก็ที่ว่ามีประมาณ5 ไร่ตอนนี้ก็เหลือสักตรงนี้
ใช่
อันนี้จาก
<laughs> ตรงนี้ก็กินไม่หมดนะ
ก็เหลือแค่ไร่หนึ่งประมาณนั้นไหม
ประมาณนั้นปีที่แล้วได้ข้าวอยู่13ถุงปุ๋ย
อ๋อ อ๋อ
ข้าวเปลือกนะในขณะที่แปลงข้างๆไม่ได้กินเลย
ก็พอไหม
เหลือเนี่ย
เหลือด้วย
ได้เอาไปงานคนบ้าปลูกต้นไม้ด้วยสอบหนึ่งนั่นไง <laughs> ใช่ใช่ได้แบ่งปันค่ะเพราะเราไม่ได้ทำขายอยู่แล้ว
อ๋อสุดยอดเลย ครับ นั้นในเรื่องของการขุดพื้นที่การปรับพื้นที่ก็ดูจากสื่อแล้วเนาะได้เห็นหลายๆแปลง
อ่า ใช่ค่ะโอ้
มีไปดูงานโดยตัวเองบ้างไหม
โดยตัวเองเหรอโอ้ไม่ได้ดูคนเดียวด้วยนะ
อ่า
มี <laughs> มี พาชาวบ้าน
อ๋อ
ตอนนั้นน่ะ เราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยพอเริ่มจากตัวเราเราก็อยากให้คนอื่นเห็นบ้าง
ครับ
แล้วตรงนี้มันเป็นที่เป็นบ้านเกิดของเราเราก็อยากพัฒนาบ้านเกิดให้ทุกคนมาเห็นแล้วทุกคนจะได้ช่วยกันปลูกต้นไม้ให้มันร่มเย็นเนาะ
อืม ครับ
ก็เลย หาทุน รับบริจาคจากเพื่อน
อืม
ต้องขอบคุณเพื่อนที่ไปทำงานอยู่กรุงเทพที่เขาไปเป็นเถ้าแก่เสี่ยเอเสี่ยอีทเนี้ยเขาก็ออกเงินมาช่วย
ครับ
ในการที่จะเป็นทุนเป็นค่ารถ
อืม พาไปดูงาน
พาไปดูงานแล้วก็มีคนอื่นๆอีกค่ะมีพวก ที่อยู่ในบ้านญาติพี่น้องเขาก็ออกช่วยกันได้เงินจำนวนหนึ่งไปเหมารถบัสตอนนั้นไปตั้ง40กว่าคนที่บ้านตามมา
อืม เหรอ อ๋อ
ต้นปีประมาณมกราค่ะ
ครับ
ก็ไปดูอยากเพราะว่าที่นี่จะทำนาเป็นหลักเนาะ
อือฮึ
แล้วก็อยากให้เขาปลูกต้นไม้ตามคันแทนา
อ๋อ
จะได้เย็นแล้วก็จะได้มีความร่มเย็นขึ้นนั่นแหละก็หลายคนก็มาเขาก็ว่าจะทำนะแต่เราก็
ครับ อืม
ค่อยๆแบบว่าซึมซับเข้าไป
อืม
จ้ะมันมีหลายปัจจัยอยู่บางคนก็บอกที่น้อยอะไรเงี้ยบางคนก็ยังไม่กล้าที่จะเปลี่ยนนัก
แต่ของครอบครัวพี่เอนี่ลุยเต็มที่
ลุยเต็มที่เลยค่ะลุยเต็มที่เลยค่ะเนี่ยยังอีก
อ๋อ งั้นแปลงนี้ก็จากที่นา5 ไร่เนาะ
จ้ะ
นาโคก
อืม
ก็เหลือที่นาแค่ไร่เดียวพอละ
พอแล้วเหลือกิน
แต่ที่สำคัญคือมีคลองไข่ไก่มีอะไรแล้วไม่กลัวพื้นที่คนจะพูดมากเลยนะว่าเสียพื้นที่นะ
อ๋อเราไม่ได้กังวลเรื่องนั้นเลยค่ะก็คือ <laughs> เราคิดว่าเราเชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธา
อ๋อ
ในทางนี้ซึ่งหลังจาก ที่เราเรียนรู้เรื่องนี้เนาะเราจะ
ครับ
ได้เข้ามาแบบศึกษาเรื่องศาสตร์พระราชาได้ลึกซึ้งมากขึ้นด้วยนะเปียก
อืมอืม
เราก็เลยเฮ้ยบันไดเก้าขั้นเนี้ยมันใช้ได้จริงนะแต่คน
อืม
มีมากไหมอ่ะพี่ว่าน่าจะไม่
มีน้อย
น้อยเนาะที่จะเข้าถึงไงแต่ตอนนี้เราเฮ้ยบันไดเก้าขั้นมันยั่งยืนจริงๆนะ
ใช่ ครับ
เหมือนที่ท่านในหลวงรัชกาลที่9บอกการเป็นเสือนั้นไม่สำคัญอะตอนที่ทรงบอกไว้ตอนนั้นเราก็ว่าเฮ้ยถ้าทุกคนแบบว่า
อ่า ใช่
ใช้ชีวิตด้วยความมั่นใจยั่งยืนมันก็น่าจะเป็นคำตอบที่ว่า
อืม
มันจะยืนได้ด้วยตัวเองแล้วก็มั่นใจทำอะไรก็ไม่ต้องห่วงเนาะไม่มีเงินสักบาทเราก็รอด
ครับ อืม อืม
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ทุกคนหาเงินหมดเลยนะ
ใช่
อืมหาเงิน แต่ถ้าเงินมันมีปัญหาเหมือนประเทศเวเนซุเอลาอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่า
ครับ
พี่รอดนะ <laughs> ตอนนี้พี่รอด
<laughs>
ใช่ก็อยากให้ทุกคนรอดนะคะ
อย่างน้อยก็ มี มีนา มีโคก
มีนามีโคก
โคกก็คือที่ปลูกป่านี่แหละ
ใช่
มีหนองน้ำ เดี๋ยวไปดูหนองน้ำเดี๋ยวก่อนไปดูหนองน้ำดูโซลาร์เซลล์พี่ก่อน
อืม อ่าได้ได้ได้
อันนี้เพิ่งมาทำตอนที่เริ่มปรับแปลงเลยใช่ไหม
หลังจากนั้นตอนปรับมันเป็นช่วงหน้าฝน
อ๋อ
พอเป็นช่วงหน้าฝนมันมีน้ำอยู่ดินเราก็ยังชุ่มชื่นอยู่
ครับ อืม
แต่พอเข้าหน้าแล้ง <chuckles> จำไม่ได้ว่าเดือนไหนแต่หลังจากนั้นแหละพอเข้าหน้าแล้งเฮ้ยต้นไม้ที่ปลูกไว้อะ จะรอดเปล่ามันแล้งมากไงก็เลยอ้าวเอาโซล่าดีกว่าเพราะตรงนี้แปลงนี้ยังไม่มีไฟนะคะ
อ๋อ ครับ
ไม่มีไฟก็เลยใช้โซล่าจริงตอนแรกติด2แผง แล้วก็ปั๊ม
อ๋อ
submerse แค่แรงเดียวอะ
ครับ
น้ำไม่พอก็เลยมาเพิ่มแล้วก็เพิ่มปั๊มด้วยค่ะ จ้ะ
ก็สูบน้ำบาดาล
ก็ จากน้ำบาดาล
ไปรดพืช
ใช่บาดาลแถวนี้ ตื้นมาก
อ๋อ
แล้วไม่เคยแห้ง
เอ้าก็ดีดิ
ดีไม่ถึง10 เมตรอ่ะ
ก็ดีมากอะไรงี้ไปดูสระพี่นะ
ได้ได้
ดูแหล่ง
ค่ะ
มีนา มีหนองน้ำนะครับ ขุดคลองไส้ไก่แล้วก็ มีที่เก็บด้วย
อืม
อันนี้คน
ที่เก็บน้ำนี่แหละสำคัญที่สุดนะ
อ่าฮะ
ที่ว่าการเกษตรต้องมีน้ำ
ครับ แล้วเสน่ห์ของแปลงของพี่เอก็คือโอ้โหน้ำใสปิ๊งนะฮะ
อ่า <chuckles>
สีครามเลยครับผม
สวยตอนที่น้ำเนี่ยมันลดลงแล้วลดลงไปสัก
อ๋อ
เกือบ2 เมตรได้นะเนี่ยเมตรกว่าๆค่ะตอนนั้นที่เต็มอยู่อ่ะยังมาเล่นกับคุกกี้อ่ะเล่นน้ำอ่ะเราแบบเฮ้ย
อืม ครับ
จริงๆอ่ะเราคิดถึงสมัยเด็กไง
อือฮึ
เด็กสมัยก่อนเนี่ยเขาจะ เล่นน้ำแบบว่าสดใส
ครับ
เราก็เลยเล่นน้ำเหมือนเด็กๆเลยวันนั้นสนุกค่ะสนุก
แล้วไอ้ที่ให้มันเป็นโค้งๆหน่อยคือตั้งใจจะ
ตั้งใจ
เลียนแบบธรรมชาติ
ใช่ใช่ใช่ก็จากนั่นแหละจากการที่เรียนรู้มา
ครับ
จากสื่อออนไลน์เฮ้ยธรรมชาติมันไม่มีตรง
อืม อ๋อ
อืเราก็เลยเอา infinity ซะเลยจริงๆอะทำเป็น infinity <chuckles> มันก็ธรรมชาติเขาก็มาปรับแต่ง
ทำเป็น infinity แล้วที่มันสีครามเพราะอะไรอ่ะ
เออพี่ก็ จงสงสัยอยู่เหมือนกันนะ
มันโดนตาน้ำหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน อืมแต่ว่าตอนขุดมันก็ไม่ได้ผุดชัดเจนนะถ้าว่าตาน้ำแต่มันเป็นสีครามตั้งแต่แรก
อ๋อ ครับ
ทั้งที่แปลงข้างๆก็ไม่ได้ครามแบบนี้นะคะ
อืม
อืมก็เลยแปลกอยู่
ก็เลยมีแหล่งน้ำ
มีแหล่งน้ำ
อันนี้ของพี่ก็สามารถเอาบาดาลเติมสระได้ด้วย
เติมได้ด้วยค่ะ
อ๋อ
ใช่
นั้นการมีนาแค่ไร่เดียวก็พอแล้ว
พอแล้วเหลือกินกินยังไม่หมดเลยเนี่ย
อ๋อแต่สำคัญคือขอให้มีน้ำทำนา
<chuckles> ใช่ใช่ ใช่ปีที่แล้วเนี่ยข้าวจะแห้งข้าวแห้งตอนแรกนะ
ครับ
พอมีน้ำมาเออมันก็สามารถที่จะให้ผลผลิตเราได้
อืม
อืม
บางคนกลัวแต่จะเสียที่นาไม่ยอมขุดที่
สำคัญ โหยพี่ว่าสระมันได้เยอะกว่านา
อ๋อ
แล้วก็ไม่ต้องลงทุนอะไรอีกเลยนะ
อือฮึ
ใช่ไหม
ครับ
อย่างอาจารย์ปัญญาแกปล่อยปลาแค่คู่เดียวมันก็ออกลูกออกหลาน
อืม
ใช่มันได้เยอะกว่าค่ะ
ในนี้มีปลาไหม
มีปลาเพิ่งเอามาปล่อยปีนี้ ค่ะ
ครับ
ปีที่แล้วก็ปล่อยนะแต่ว่าพอปีที่แล้วน้ำมันแห้งก็เลยย้ายที่ก็เลยเอามาปล่อยใหม่ค่ะ
ครับ นี่ขนาดมาทำเกษตรวันหยุดเนาะ
โอ้ยวันหยุดแล้วก็ไม่ได้วันหยุดทุกวันด้วยนะ
อ๋อ
<laughs> หยุดประมาณวันเสาร์
แฟนพี่ก็เป็นครูใช่ป่ะ
เป็นคุณครูค่ะเป็นคุณครู
ก็ ต้องเฉพาะเสาร์อาทิตย์
ใช่ค่ะ
อืม
พี่ก็โชคดีที่หยุดเสาร์อาทิตย์เหมือนกัน
อืม
จ้ะ
เอาแล้วเข้าเวรทำไงอ่ะ
ไม่ต้องเข้าเวรพี่ไม่ได้เข้าเวรนี่คือความโชคดี
อ๋อ
แต่ เราทำงานวันธรรมดาแต่เราพี่ไม่มีโอทีไม่มีขึ้นโอทีค่ะเพราะว่าเราคิดว่า
โอ้
มันกำลังสมดุลน่ะคนเราไม่น่าจะต้องทำงานเยอะเกินไปไม่งั้นมันพลังมันหมด
ครับ อืม ครับ
จริงๆก็เหมือนเป็นการมาชาร์จแบต
อืม
แปลกมากเลยเปียกแบบไปทำงานจริงมันเหนื่อยนะใน5
ครับ
วันนี้มันเครียดมากแต่เรามีแรงแบบถ้าจะมาสวนนะ แบบ ทั้งสองคนอะทั้งพี่กี้ทั้งพี่อะ จะมีตื่นแต่เช้ามากเลยแบบเฮ้ยวันนี้จะไปสวนมันรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็
อืม ครับ
ทำอะไรแบบจนมืดค่ำอะก็ยังไม่อยากกลับ
ครับ
เออมันก็แปลกดีเหมือนกัน
ธรรมชาติบำบัดไง เนี่ยยิ่งเห็นมาเห็นต้นพยุงตัวเองสูงขนาดนี้เนาะ
นะ โอ้โหปีหนึ่ง
พี่ลองไปเทียบยืนเทียบกับพยุงหน่อยดิ เนี่ยพยุง1 ปีกับคนปลูกเห็นไหม
อ่าฮะ
มันจะเลยคนปลูกแล้วนี่
ค่ะ
เห็นไหมฮะ
จริงมันก็มีต้นที่สูงกว่านี้ดินแถวนี้ไม่ดีเลยค่ะเพราะงั้น
ใช่ไหม อ๋อ
คิดว่าโดยธรรมชาติต้นไม้มันต้องเอาตัวรอดอยู่แล้ว
ครับ
เราได้น้ำหน่อยเขาก็โตของเขาขึ้นมา
เมื่อก่อนรู้จักต้นพยุงไหม
ไม่รู้จัก <laughs> ไม่ได้สนใจอะไรมันมากรู้แต่ว่ามันเป็นพืชที่แบบปลูกอยู่ในที่ใครก็ต้องระวัง
<laughs> ระวังอะไรฮะ
ระวังขโมยมาขโมย
อ๋อ
เมื่อก่อนนะ
เอ้าอย่างนี้ก็ดีดิแสดงว่าไม้มีค่าไง
ก็มีค่าแต่เจ้าของอาจจะต้องไม่ปลอดภัยไหมอ่ะ
ใช่ไหม อ๋อกลัว
ทำร้ายเพื่อเอาไม้พยุงอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
อ๋อ อันนี้เป็นกระแสความเชื่อความเข้าใจเนาะ
อืมอืม
แล้วก็ส่งเสริมให้คนปลูกเยอะๆเดี๋ยวจะได้ไม่ต้องขโมยกันเนาะ
ก็น่าน่ะดีเอออืมเราก็มีหลายต้นอยู่
เนาะ อันนี้ก็ปรับพื้นที่หมดเลยนะเนี่ย
หมดเลยค่ะ
ตอนเริ่มต้นใช้ทุนเยอะไหมครับ
โอ้ยตอนนั้นค่าขุดประมาณ6-7 หมื่น
อ๋อเพราะแปลงมันเล็ก
อืม6-7 หมื่นใช่ใช่
อันนี้ ออกแบบวาดเองก่อนเลย
อ่าออกแบบเองตามพื้นที่เลยสระมันน่าจะอยู่ตรงนี้ค่ะ
อ๋อ ครับ โอ้โหนี่มีสระน้ำในพื้นที่นี้
อ่าฮะ
ถ้ามีบาดาลเติมสระได้ด้วยมีโซลาร์เซลล์ด้วยก็จบเลยนะฮะระบบน้ำ
ใช่ นั่นนะสิ เราก็นอนสบายคือมันต้องสบายเป็นหน้าเนาะ
ครับ แม่นครับ
พี่ไม่ใช่คนขยันมากหรอก
เออ
<laughs> เพราะงั้นก็กะว่าเอออย่างน้อยวัยเกษียณหลังเกษียณเราก็มีที่หลบภัยอ่ะ
ครับ อือฮึอือฮึ
มันเป็นที่หลบภัย จ้ะ
แล้วกลัวควายอ่ะมันไม่มีปล่อยบ้างเหรอไม่เห็นมีรั้วเลย
ไม่ เขาคนแถวนี้ดีนะคะเขารู้ว่าเราปลูกอะไรอ่ะ
อ๋อ
เวลาปลูกอะไรเขาก็จะระวัง
อ๋อ
น่าจะระวังกัน
เขาจะดูแลให้
ดูแลให้กันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ปล่อย
ใช่ค่ะ
ไปเลยเนาะ
อืม ใช่ค่ะ
แต่สังเกตไหมว่าคนมาทางนี้เยอะขึ้นเยอะขึ้น
ดีใจมากเลยอ่ะ
เนาะ มันไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะ
จ้ะเดี๋ยวอยู่ที่บ้านเฉพาะที่บ้านพึ่งนะจริงๆเราจะมีกลุ่มเพื่อนๆที่จบประถมรุ่นเดียวกันอ่ะ
ครับ อ๋อ
เพื่อนกลุ่มนี้เขาจะเป็นตัวเชื่อมประสานระหว่างเพื่อนมาทำกิจกรรมด้วยกันอย่างพรุ่งนี้นะเราจะไปปลูกต้นไม้ด้วยกัน
ครับ อืม อ๋อ
ที่แปลงโน้น
ครับ
เราก็วันนี้มาเตรียมของแล้วพรุ่งนี้ก็คงจะ
อืม
พี่จะลงเฟซให้อันเนี้ยนะ
ครับ
ลงเฟซว่าเราทำกิจกรรมอะไรกันบ้างก็อย่างนี้ค่ะพอชาวบ้าน
อืม
ก็มองเขาก็คงจะมองแล้วก็บางคนก็คิดแล้วอาจจะได้ทำแล้วก็จะได้เครือข่ายเพิ่มมากขึ้น
ครับ อืมแล้วถ้าติดต่อพี่เอก็คือใช้ Facebook เนาะ
ใน Facebook ได้เลยค่ะ
Facebook อะไรฮะ
สุปรียา พันรัม
ภาษาไทย
แล้วก็จะมีวงเล็บนามสกุลธาระไลเป็นนามสกุลเก่า
อ๋อ
ใช่
ภาษาไทยเลยเนาะ
ภาษาไทยเลยค่ะค่ะยินดีนะคะถ้าใครแบบว่าต้องการให้คำแนะนำได้ในส่วนที่มีประสบการณ์ซึ่งไม่ได้เก่งนะคะเพียงแต่ว่าเราทำลงมือทำแล้วมันเจอปัญหาอุปสรรคหรือว่าอะไรที่มันทำแล้วดีแล้วก็ยินดีแบ่งปัน
อ่า ครับ อืม เห็นว่าจะไปออกแบบให้เพื่อนๆด้วยใช่ไหมเนี่ย
เนี่ยไงแปลงข้างๆเพื่อนรุ่นเดียวกันตอนนี้เขาทำงานอยู่ที่กรุงเทพเขาจริงๆเขาก็พยายามทำอยู่แต่ตัวเขายังไม่พร้อมที่จะมาตอนนี้แต่เขาก็
อ๋อ อ๋อ
เริ่มที่จะวางแล้วก็บอกว่าเฮ้ยช่วยออกแบบให้หน่อยเฮ้ยได้เลยเพราะว่าตอนนี้มั่นใจเต็มที่แล้วว่าเราน่าจะได้เพราะเราติดตาม
อ๋อ อืม
คลิป YouTube ของเปียกนี่แหละ
อืม
ยิ่งการออกแบบพื้นที่ที่อาจารย์ปัญญาที่เขาอันนั้นดูหลายรอบมากเลยค่ะตอนนี้เลยแบบ
ใช่
ก็ค่อนข้างมั่นใจค่อนข้างมั่นทิศทางลมอะไรเงี้ย
เข้าใจแล้ว เข้าใจ อ๋อ ทิศทาง
จริงๆจริงๆอ่ะ อยากไปอบรมกับอาจารย์ยักษ์อยู่นะแต่ยังหาเวลาไม่ได้ก็เลยว่าติดตามในแต่ในออนไลน์อ่ะเราติดตามแล้วเราก็ศึกษาจากตรงนั้น
อืม เนาะ ถ้าเข้าใจก็โอเคแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ทิศทางลม อะไรล่ะแสงแดดอะไรอย่างเงี้ยใช่
ทางแสง อ่า โอเคครับให้กำลังใจพี่เอครับผมขอบคุณครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สองมือเราจะก่อหัวใจเราจะเกี่ยวประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน เพื่อฟ้าดิน อันสดใส เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัยเพื่อฟ้าดินของลูกหลานไทยเพื่อฟ้าดิน ของคนไทย